โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนครับอยู่กับแอดปอในช่องแมนซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแจกดรีมนะครับงูเขียวนะครับของพี่แบงค์อินฟิตี้แบงค์นะครับผมคันนี้ก็ คล้ายๆนะครับแต่อาจจะไม่เหมือนเยอะนะครับแล้วคันนี้เป็นรถของน้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มให้มาแจกนะครับคันนี้ก็ไม่ต้องถามเรื่องอะไรนะครับจัดเต็มอยู่แล้วนะครับระดับรถพี่แบงค์นะ arm ก็เป็น arm เจาะนะครับล้อเป็นล้อทองนะครับโช้คเหลืองด้วยแล้วก็เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม ข้างหน้าชุดเบรกก็เป็นเบรกสายนะครับผมเขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมหาข้อมูลหน่อยละ ดุมหน้าเป็นดุมเจาะนะครับผมจริงๆผมไม่ได้มารีวิวพวกอะไรหรอกผมพาไปซิ่งวันเนี้ยนี่แล้วช่วงนี้นะเซิร์ฟผมแม่งมีตีกันโคตรมันเลยและแก๊งผมแม่งก็โดนแก๊งอื่นตีเลยช่วงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะเอารถออกไป test แถวหน้าเอสหน่อยไม่รู้ว่าจะเจอพวกกลุ่มไอ้พวกนั้นไม่น่าจะเจอแต่ผมใส่ให้ดูเลยทุกคน ช่วงนี้แอดมินก็ไม่เว้นนะแอดมินจะเล่นแบบ fair game นะครับเราจะไม่โกงผู้เล่นนะครับผม ไป ไปเราไป test กันหน้าเอสนะบางทีเจอพวกเนี้ยนั่นกระทืบพวกผมว่าเมียสามมุนนี่แหละพวกเนี้ยนั่นมีโคตรเยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าต้องไปดูหน่อยนะครับ เอาเรื่องมาเดี๋ยวทำลูก80ก่อนนะครับเดี๋ยวบางทีสู้ไม่ได้เยี่ยได้หนีทัน <laughs> โอ้ยนี่ตรงนี้ก็มีเซเว่นนะครับสาขาหนึ่งสาขาพี่ปอนนะครับเซเว่นช็อปพี่ปอนครับเฮ้ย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 ไอพวกเหี้ยนั่นไอ้เหี้ยกระทืบกระทืบมาดิไอ้สัตว์มึงเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมาดิมึงมาดิไปไหนไปไหน เจ้า
ไปเที่ยว
เหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้นี่ กูฟันเด็กช่างเหรอเมื่อเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอรู้จักปอสปาร์ต้าป่ะไอ้บัสไอ้บัสไอ้บัสมึงรู้จักปอสปาร์ต้าป่ะกูไปรีวิวแล้วรถกูมาฟันมึงแทนวันเนี้ยกูมาฟันกูฟันกูฟันตายมึงตายตายเฮ้ยมึงจะแอคทำไมมึงจะแอคทำไม
โหมันเยอะว่ะมันเยอะ
มึงจะแอคทำไมมึงจะแอคทำไมกูฟันกูมึงกูฟันกูฟันกูฟัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาตายตายแล้ว
ตาย ตายมันจะตายมันจะตาย
ตาย
กูเหนื่อยกูเหนื่อยมึงมาเฮ้ยมึงทำไมปอนเพื่อนกู ไอเด็กช่างมึงมานี่มึงมานี่มึงจะเอากูไหมไอ้ตำรวจเฮ้ยหนีหนีหนีไอ้กูจะแตกกูจะแตก กูจะแตกทุกคนผมไม่ไหวว่ะหนีไหมหนีไหม
เอาบาสเอาบาส
หนีไหมกูว่าไม่ไหวแล้วเลยว่ะต้องหนีเด็กช่างแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่จะตายมันจะตายแล้วแตก
ตายแล้วตายยิงเลยหนีหนี
หนีหนีเอาหัวหน้ามาได้แล้วไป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 หนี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 
ไปไป
มารถกูแรงไอ้เหี้ยสู้รถพวกกูไม่ได้หรอกไอ้เด็กช่างมึงจะสู้อะไรเด็กแว้น
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้พี่ปอน
เฮ้ยเพื่อนเราโดนอ่ะเพื่อนเราโดนอ่ะเฮ้ยรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนเว้ยเพื่อนไปไหน
ไม่ไหวตายแล้ว
เอา
ฟันบักต่อยกันทีเดียวตายเลย
เพื่อนกูแตกไอ้เหี้ยไปไปไปหนีก่อนหนีก่อนโหไอ้พวกเด็กช่างจะมาสู้รถกูได้ไงรถกูลูก80ไอ้เถอะรู้ด้วยพวกกูเด็กแว้นไอ้เหี้ยอย่ามาห้าวพวกมึงอ่ะนี่เป็นไงแรงวะอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มหนีเฮ้ยเฮ้ยกูจะโดนกระทืบปะเนี่ยอุ้ยพวกเด็กช่างแม่งโหดด้วยไอ้เหี้ยในเซิร์ฟเนี่ยไป หนีหนีหนีพวกเราเด็กแว้นไว้เราจะไม่สู้ไอ้พวกเด็กช่างนี่เฮ้ย ดักเล่นแม่งเปล่าไอ้แก่ง มึงว่ามึงไหวไหม
ตรงไหนเดีย
มึงว่ามึงไหวไหม
โอ้สบาย
ดูก่อนพวกมันมากี่คนนี่เหี้ย ดูก่อน เมื่อพวกมันมากี่คนวะ เฮ้ยมันมาไม่เยอะดีกว่าเล่นแม่งเลยไปเก่งไป
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเล่นแม่ง ไอ้เหี้ยนี่มึงต่อยกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล่นแม่งเลยเก่งเล่นแม่ง
เดี๋ยว
เฮ้ยนู่นมันมาอีกแล้วเว้ยเอาแม่งเลย ไอ้พวกเด็กช่างมึงห้าวกูเหรอ มึงรู้จักกูน้อยไปแล้วไอ้พวกเด็กช่างนี่พวกกูเด็กเป็นในตำนานไอ้สัตว์พวกกูแบบพวกสปาร์ต้ามานี่ ไอ้สัตว์ไปไหนมึงไปไหน ไปไหน เจ้าเหรอมึงเจ้าเหรอมึงเจ้าเหรอนัวนัววินาทีนูกูหมัดแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยมีดกูไม่เล่นแล้วนัวอุ้ยกูจะแตกปะไอ้เก่งกูจะแตกปะเก่ง
เอาดิเอาดิ โอ้ยไม่ไหววะ
เอ้ย ถอยถอยถอยโอ้ยกูแตกโอ้โห
ต่อยกันเองไอ้เหี้ย
หนีแล้วหนีแล้ว
กูแตกว่ะทุกคนผมแตกอ่ะโอ้โหไม่เป็นไรไปซิ่งกันดีกว่า เดี๋ยว
ไอ้โดนเพื่อนโดนเพื่อนกันเอง
กูฝากไว้ก่อนเนี่ยพวกมึงอ่ะเดี๋ยววันหลังมาเจอกูฝากคลิปนี้นะพวกมึงไอ้พวกเด็กช่างนะมึงเตรียมตัวเดี๋ยวรอบหน้ากลัวพวกกูมาเยอะกว่านี้มึงเจอกูไอ้เหี้ยไปพวกเรากลับถิ่นเลยสายสี่ เฮ้ยเก่งกลับถิ่น ถิ่นนี้มันถิ่นเด็กช่างนะถิ่นเราสายสี่นะทุกคนนี่ถิ่นเราตรงนี้
จินไอซิ
นี่เห็นไหมพวกเอาเยอะแน่จริงมาบุกพวกกูที่นี่ดิเหี้ยเดี๋ยวกูจะเล่นให้ร้องเลย อ่ะพวกเด็กช่าง ไป มึงไม่รู้ซะแล้วนี่กูตัวแรงพระนครไอ้สัตว์ไอ้พวกเด็กช่างอย่าห้าวกูนะเหมือนแรง นี่กูอ่ะคุมถิ่นอยู่ถิ่นเนี้ยเด็กแว้นเพื่อนกู ไอ้พวกเด็กช่างห้าว นี่ โหเป็นไงลูก80เอาเรื่องเหมือนเดิมนะนี่ขนาดผมไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นนะเนี่ยลูก80หลังเอาเรื่องช่วงนี้นะที่ผมอยากกลับมาเล่นเซิร์ฟตัวเองนะเพราะว่ามันมีตีนะเว้ยโอ้โหโคตรมันอะช่วงเนี้ยมันเป็นกลุ่มเลยปะกลุ่มละ30คนปะที่มันตีกันนะใช่ปะวันเนี้ย
อืม
โคตรมันทุกคนโอ้โหผมชอบมากเลยเหี้ยและไอ้พวกเด็กในเซิร์ฟแม่งมาลุมกระทืบผมกันโอ้โหผมตายห่าไอ้เหี้ย
ใช่บางแสน
<laughs> โคตรหนุกทุกคนลองเข้ามาเล่นดูนะในเซิร์ฟนะ ช่วงนี้มีหลายอย่างนะมี ทำงานครับปืนช่วงนี้นะมีตีมีวอมีพวกแก๊งตีกันนะมีนะแบบพวกเด็กช่างเด็กแว้นก็มีแบบว่ารวมกันอ่ะถ้าเด็กช่างก็จะไปรวม LS เด็กแว้นก็จะมารวมแบบสายสี่อะไรเงี้ยแล้วก็ไปตีกันในเมืองอะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมช่วงนี้เด็กมันเล่นกันหลายอย่างครับผมบอกไม่หมดต้องลองเข้ามาเล่นเองผมรับประกันเลยสนุกช่วงเนี้ยถ้าใครได้เล่นสนุกมาก ช่วงนี้มันเด็กโควิดด้วยแหละมันก็เลยมีอะไรน่าเล่นขึ้นมา มากกว่าเดิมอะเนาะใช่ไหมทุกคน มันมีอะไรน่าเล่นมากกว่าเดิมอะตอนนี้แอดมินเราก็ได้แอดมินบาสกับแอดมินมงมาช่วยนะแอดมินก็จะอยู่ไม่ขาดนะในเซิร์ฟนะ ก็ไม่มีไอ้เก่งอย่าไปหวังอะไรมันมากเลยครับวันๆก็มัวแต่บ้าหีอะครับไม่ค่อยได้มาดูแลหรอกครับเซิร์ฟไอ้เก่งนะครับผม เอาไว้ปลอมตัวอย่างดีกว่าเนาะ เฮ้ยกูว่าไอ้เหี้ยกูอยากซัดหน้าไอ้พวกเหี้ยนั่นอีกทีวะ
ออนเลย
พวกมันอยู่ไหนวะพวกมึงเช็คดิ เก่งไงพวกเหี้ยนั่นอยู่ไหนวะมึงโทรเช็คดิ ไอ้พวก เด็กช่าง อยู่ไหน ไอ้พวกเด็กช่างอยู่ไหน LS เหรอพวกมันอยู่ LS มาเก่งมึงไหวอ่ะ
เฮ้ย LS ว่ะ
เด็กแว้น รวม สายสี่ ไปกระทืบ เด็กช่างกัน
ว้า
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอรวมพวกก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปกระทืบครับผมก็ได้รวมพวกมาแล้วนะผมจะไปกระทืบไอเด็กช่างเลยนะครับวันนี้นะเฮ้ยพร้อมป่ะพวกเรา
นี่นะ
เอ้ยถามมันก่อนนะเกมพร้อมเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีตะโกน พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า ลุยไปกระทืบแม่งกันผมไปใช้มีดได้รอบเนี้ย นี่พวกแม่งมีกัน4 คนแหละพวกมึงอ่ะไม่เหมือนห้าวเมื่อกี้เลยวะ ไม่เหมือนห้าวเมื่อกี้เลยไอสัตว์อย่าห้าวกับพวกกูก็เลยนะมึงอย่าห้าวกับพวกกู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 ไอพวกเด็กแว้น มึงห้าวนะเหรอไอพวกพูดผิดไอพวกเด็กช่างมึงห้าวนักเหรอไอสัตว์นี่เป็นไง ขอกระทืบกระทืบอุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนกูจะแตกกูจะแตกเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกกูจะสิเฮ้ยหนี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 
หนีหนีหนีกันไอ้ปอน
เฮ้ยเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูจะแตก โอ้ยกูจะตาย
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
โอ้ยไอพวกเด็กช่างแม่งก็เยอะไอเชนี่ดีบีเชนี่บีแบนก่อนแบนก่อนแบนก่อนใครเอามาไอรถมาชนอะ
46
ส่งคุกไป10 นาทีข้อหาดีบี
อุ้ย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 แตกกูแตก
โอ้ กูสละชีพกูยอมไหมมึงไงพวกเด็กช่างเดี๋ยววันหลังกูมาเดี๋ยวกูเอามึงคืนแน่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอไปลาแล้ว คราวหน้านะใครจะรวมกับพวกผมไปกระทืบไอ้พวกเด็กช่างนะเข้ามาในเซิร์ฟแล้วบอกผมเดี๋ยวผมจะพาไปกระทืบในวันที่ผมมาคลิปรอบหน้านะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ